ตอนประมาณ 4:30เพิ่นพามาเล่นน้ำมาครับ มาเอาบุญเอาบุญอีหลีเมื่อกี้แหละครับแดงจริงครึ่ง <coughs> บรรยากาศ โอ้
คนก็สิเลิก
วัดเพิ่นคืออยู่ในเถอะ
ยังไปรวม
อีกดมแบบหลายเอ้ยบ่ได้ผล
2 โลได้เลยเพิ่นว่า
ฮะ
2 โลเพิ่นว่า
2 โลอ๋อคือบ่อีแตกมาหาข่อย โอ้ย2 โลแม่ เพิ่นบอกหยอกสิดอกโอ้บรรยากาศดีครับมื้อนี้ <coughs> โอ้
ย่างใจอยู่บ่คะเนี่ย
ว่าข่อยก็บ่เคยมาเด้จะถามข่อย <coughs> บรรยากาศมาบุญครับ
เอาขาลง กลับมานะ ขาลงอีกขาดีพอดีนั่งข้างหน้า
โอ้ เพิ่นมาบุญเพิ่นโซเลกันไปนำทาง <coughs>
ธรรมดาละเป็นเป็นสิเป็นสิเดียว
โอ้บรรยากาศดีแห้งมื้อนี้เว้ย
บุกตมกับบุกเนาะ
ขึ้นเขาก็ขึ้นมาแล้วเหลือแต่บุกี้ตม <laughs> โอ้ยของแท้อีหลี โอ้ เพิ่นมาเอาบุญครับอีหยังละทางผุนโอ้ยเพิ่นไปคนละฟังบ่เป็นหยัง <coughs> ทายทางนี้ก็ได้ครับ
ตอนมามันมืด มันยังฝนตกไหม
ขาเมื่อนี่ก็สิรักใจอยู่เด้อสัตว์ก็ว่าสวดมนต์นี่ <laughs> โทรศัพท์เด้อ <laughs> ครับเพิ่นสวดมนต์อยู่นี่ฮอด2 ทุ่มบ่ได้
หัวคือโดนแท้
<coughs> โทรศัพท์ให้มันแล้ว บรรยากาศดีครับ เอาจะได้เห็นพระกระยางรูๆมาเองสัน
สาธุสาธุสาธุ
<laughs> สาธุนี่แหละมาเอาบุญโอ้ยตะกี้ก็ไปเอากี่ต้มอยู่ศรีสะเกษยังจำได้อยู่
แม่นเนี่ย แม่นนี่แหละทางไปสวรรค์เนาะสาธุ
แม่นบ่
อ้าวมันจะรัดตานะไป
ของแท้ของแท้ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย มาเอาบุญครับ
เอาไม่ต้องไปทาง
เอา
ใช่ละวัน
ใกล้กับไปข้างหน้าแล้วไม่ใหญ่ <laughs> คนลักษณะว่าสิบ่ใกล้เด้
เนี่ยไปยังมีแต่เสาไฟฟ้า
โอ้เฮามาทางบุญหลาย คนมาทางบุญหน่อยทางบุญ <laughs>
ทางคนแห้ง
ยอดสินใจได้นี่
ยังล่ะ
ยอดสินใจได้นี่
โอ้ยมันนี่นะทางบุญหลายเห็นบ่มาแล้วกันบักหลายเด้อ <laughs> ทางบุญเพิ่นได้บุญหน่อยคือ <laughs> เพิ่นไปบ่หลายคนไง บรรยากาศ อ๋อ ยามแลงคือยิ้มไปเปื่อยแท้เนาะยามมื้อเช้าคือหน้าบูด <laughs>
เอากล่องกันดิ
บรรยากาศดีครับ เอาบ่ทันเบิดตัวนี้
ย่านจะเมินที่
โอ้
ไปอัพคันแท้มา
ยัง
ตั้งรัดไปคุณกับมึงอยู่
เอาทางนี้บุญหลายไง
บ่
เห็นบ่เพิ่นมาบักหลายเห็นบ่นี่
ไกลวะไกลวะ
บ่เคยมาบ่ฮู้ถามข่อย
เอา ว่าจะออก
บ่
ได้บ่คุย
ผมย่างกลับก่อน บรรยากาศ
นี่น้ำบ่
ก็สิมีอยู่ตัวเพิ่นย่างข้างในฮอด
ครับมาหยัง
อายุที่ยังล่ะคือบ่ย่างไปรอด ภูเขาก็ยังขึ้นมาแล้วเนาะ
น้ำมันมือ
เอาแม่นตะล่ะ มาระวังเอาแล้ว
เดี๋ยวสูงเขาเกิดขึ้นแล้วล่ะ
โอ้บรรยากาศดีครับ โอ้ได้ยินอยู่ดอก <laughs> ยังมันก็สีแบบ สียังสีแบบ
เพื่อรถนี่แม่ขั้นนี่แม่
บ่